สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆ วันนี้มาแอบดู หนึ่งสาว หนึ่งหนุ่ม หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวครับ ตัวเล็ก มาดูหนุ่มน้อยก่อน หนาวมากครับ วันนี้หนาวมาก ไม่นอนอู่ครับ ไม่นอนอู่ ไม่นอนอู่ มานอนตรงนี้แหละ ดู หลับนะครับ เห็นอย่างนี้หลับนะครับ <laughs> ทักทายเพื่อนๆตอนเช้า ทักทายเพื่อนๆตอนเช้าแล้วน้องภูมิแล้ว ทักทายเพื่อนๆตอนเช้าแล้ว สวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับ หนาวหนาวหนาว หนาว วันนี้ใส่เสื้อ3ชั้นเลยเมื่อคืนนี้ ใส่เสื้อ3ชั้น 1 2 3 3 อันนี้ใครเนี่ย ใครเนี่ย สาวน้อยนะเนี่ย ฮะ หอมแก้มพ่อตอนเช้าแล้ว ใส่ชุดลาตรี ใส่ชุด หอมแก้มน้อง น้องแก้มน้อง โอ้ หอมแก้มน้อง ใส่ชุดลาตรีนะ สวัสดีเพื่อนๆแล้ว สวัสดีเพื่อนๆแล้ว ฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าแล้ว พี่ไออุ่น ใส่เสื้อลาตรี ใส่เสื้อลาตรีนอนกลางคืนด้วย หนาวมากเลย นะ หนาวมาก ห่ม นอนแล้วก็นอนขดอยู่ <laughs> ดูก้นนี่ ก้น ว้าย เยี่ยวไหมเนี่ย เยี่ยวใส่ที่นอนไหมเนี่ย เยี่ยวใส่ที่นอนไหมเนี่ย สวัสดีครับ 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 สวัสดี หอมแก้มน้อง นะ น้องภูมิ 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 เสียงอะไร เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรน้องภูมิ มา ไหม ฮัลโหล Happy New Year ฮัลโหล ฮัลโหล ดูใคร ดูใครเนี่ย พี่ไออุ่นน่ารักจังเลย พี่ไออุ่นน่ารักจังเลย ใส่เสื้อนอน ใส่เสื้อราตรีนอน เสื้อตัวอื่นไม่ยอมใส่ เสื้อกันหนาวก็ไม่ใส่ ไม่สวย ไม่สวย คนนี้ขี้ร้อนครับ คนนี้ขี้ร้อนมากเลย ขี้ร้อน หนาวขนาดไหนก็ขี้ร้อน แต่กลางคืนนอนขด นอนขดคู่คุดคู่ น้องภูมิล่ะ เมื่อคืนนอนนี่ เมื่อคืนนอนนี่ แต่ว่า ตื่นตี 3มานอน ก็เอามานอนข้างล่าง เฮ้ยยิ้มสวยหน่อยทักทายเพื่อนๆเลยแล้ว ทักทายเพื่อนตอนเช้าหน่อย เช้าวัน หยุดอีกวันหนึ่งของ ปีใหม่นะครับ วันหยุดอีกปีหนึ่งอีกวันหยุดอีกวันหนึ่งของปีใหม่ อ้าวหาวแล้ว หาวแล้วสวัสดีเพื่อนๆแล้ว หนาวหนาวไหมครับ หนาวไหมคะหนาวไหม น้องไอหนาวไหม น้องไอหนาวไหมน้องภูมิหนาวไหม โควิดไม่ได้ไปไหนเลยโควิดอยู่บ้าน อยู่บ้าน โควิดอยู่บ้าน บิดขี้เกียจแล้วนี่ เอ้าไอแล้วโควิดไหมนี่ โควิดไหม โควิดไหม <laughs> น้องภูมิไม่เป็นเลยนะน้องภูมิไม่ได้ไปไหน น้องภูมิกินนม คืนละ โอ้ย 3-4 ขวดเลยนี่ ขวดละ4 ออนเนี่ยขวดละ4 ออนเนี่ย ฮะ เฮ้ยน้องไอ น้องไอ หอมแก้มน้องนี่หอมแก้มน้องนี่ หอมแก้มน้อง หนาวมากเลยใส่หมวกให้น้องดีๆ ใครน่ะ ชาบูอินดี้ <laughs> วันนี้กินชาบูอินดี้ไหมพ่อจะทำให้กิน ชาบูไหมรู้จักชาบูอินดี้ไหม กินปลาร้าบองไหมวันนี้ปีใหม่ ฮะ กินปลาร้าบองไหมวันนี้ปีใหม่
ไม่กิน
ฮะ กินปลาร้าบองไหมน้องภูมิน้องภูมิกินปลาร้าบองไหมน้องภูมิ ฮะ น้องภูมิกินปลาร้าบองไหมครับ <laughs> อะไร ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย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  นี่ก็เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ไอหอมแก้มน้องน่ารักมากเลย พี่ไอพี่ไอ พี่ไอรักน้องภูมิมากมากเลยน้องชายมากมากเลย หอมแก้ม
กิ๊ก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 
วันนี้พ่อจะหาเหาให้เด้อหน่อยเด้อ เมื่อวานนี่เจอเหาตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มากเลย ไปติดเหาจากใครมาเนี่ย ฮะ ไปติดเหาจากใครมา น้องภูมิ น้องภูมิมีเหาไหม น้องภูมิมีเหาไหม อย่าดึงออก อย่าดึงออก อย่าดึงของน้องออก น้องใส่หมวกเท่ หมวกพี่ไออยู่ไหน หมวกพี่ไอ เหา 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 นอนดีๆ นอนดีๆ เขาจะเห็นหวี <laughs> นอนดีๆ เขาจะเห็นหวี ไหนมีหวีไหม มีหวีไหม โอ้ ไม่หนาวมาลูก โอ้ จกหวีมันก่อนเนี่ย จกหวีมันก่อนเนี่ย ตื่นแต่เช้า สวัสดีเพื่อนๆ เอาบ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว บ๊ายบายเช้านี้แล้ว บ๊ายบาย น้องพี่ไออุ่นบ๊ายบายแล้ว อ่ะ น้องภูมิบ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาหาวแล้ว แล้วก็กินนมแล้วก็นอนอีก ตื่นแต่เช้าเลยเนี่ย วันนี้ตื่นแต่เช้าเลย ตื่นเช้าเลย
แม่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ แล้วฝากติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
จ้า บ๊ายบาย น้องภูมิบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้พ่ออ้วนกับน้องไออุ่น หรือช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนครับ หรือช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วน น้องภูมิมาด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย